Aging Thailand
Aging Thailand
ครับ
ครับกับงานวันผู้สูงอายุสากลด้วยวันนี้
ครับผม
เป็นไงบ้างคะกับการจัดงานกับ
ครับ ก็มาร่วมงานเนี่ยครับที่เห็นนะครับ
คอนเซ็ปต์
Aging Thailand International Day of Older Person ก็
เป็น
สนุกดีนะฮะผมคิดว่าก็เราไม่ควรคิดว่าแบบความแก่มันเป็นเรื่องน่ากลัวเราก็ไม่ต้องไม่รู้สึกว่ามันอะไรนะ
มันเตรียมพร้อมได้ใช่ไหมคะ มันเตรียมพร้อมได้ใช่ไหมคะ
เตรียมพร้อมได้เตรียมพร้อมได้เอ๊ะไม่รู้เขามีเหตุผลอะไรในการเลือกพิธีกรหรือเปล่า ครับผม
เพราะว่าเรา
แต่ว่าการกับภาพภาพ การเตรียมตัวหรือว่าคนที่คนที่บ้านเองเรา มีการดูแลยังไงบ้างหรือว่ามีการเตรียมความ การเข้าสู่วัยเก่ายังไงบ้าง
ก็ หลักหลักๆพี่อั๋นคิดว่าคงเป็นเรื่องสุขภาพเพราะหัวใจหลักๆทั้งหมดของงานเนี่ยก็วนอยู่กับรอบของสุขภาพแต่ว่าสุขภาพมันไม่ได้เป็นแค่กายอย่างเดียวนะสุขภาพกายใจสิ่งแวดล้อมอะไรอย่างเงี้ยฮะเยอะแยะมากมายไปหมดเลยรวมถึงเรื่องของการที่แบบทำยังไงจะ เน้นเรื่องของการป้องกันมากกว่าการรักษาก็คืออย่ารอให้ป่วยแล้วค่อยรักษาที่บ้านก็ทำแบบนั้นอยู่ครับทำได้บ้างไม่ได้บ้างแต่ก็อย่างน้อยก็รู้ว่ามัน มันคือความตั้งใจที่จะต้องทำแบบนั้นให้ได้
หมายถึงว่าทั้งทั้งการดูแลคุณแม่แล้วก็ดูแลตัวเอง
ใช่ใช่ดูแลตัวเองด้วยแล้วก็ดูแลคุณพ่อคุณแม่ด้วยก็คือเราเราอยู่กันครบหมดเลยคุณพ่อคุณแม่ก็ยังครบแล้วก็เลขแปดกันหมดแล้วแล้วก็จนถึงแบบตัวเล็กสุดของบ้านก็เพิ่งสามขวบอะไรเงี้ยโอ้โหเป็นเจนที่ถ่างกว้างมาก ครับ ก็
ก็ให้ความสำคัญกับตรงนี้เรื่อง
ใช่ใช่ก็ที่สุดก็คือครอบครัวแหละครับผมคิดว่าก็เป็นสถาบันที่ แข็งแรงที่สุดเราก็ต้องต้องแข็งแรงที่สุดอืม ครับ
พี่อ่านคะขออนุญาตถามถึงเรื่องที่ล่าสุดเด็กนักเรียนที่ไปทัศนศึกษา
อย่างน้อยแบบเรื่องสะเทือนใจในฐานะที่เป็นพ่อ
พี่อันเห็นข่าวตอนที่ยังทำ พิธีกรอยู่เลยพี่ว่าแบบมันก็ <laughs> พูดยาก มันไม่ได้เตรียมตัวจะพูดเลยเนี่ยเพราะจริงๆไม่รู้จะพูดว่าอะไรเลยพี่ว่ามันก็เป็นอุบัติเหตุที่ไม่น่าจะเกิดขึ้น จนถึงตอนนี้พี่ยังไม่รู้ชัดๆเลยมันเกิดจากอะไรแต่เห็นเขาบอกว่ามันน่าจะเกิดจากแก๊ส นะครับเพราะเหมือนว่าตอนนี้หยุดหยุดการ ค้นหาช่วยเหลืออะไรกันต่างๆเพราะว่าเหมือนว่าเขาพบร่องรอยว่ามีความเสี่ยงที่อาจจะเกิดแก๊สได้เนี่ย ก็มั่นใจชัวร์ๆครับว่ามันไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้น ก็ผมไม่รู้จะพูดอะไรนอกจากแสดงความเสียใจที่สุดซึ่งเขาเป็นเรื่องที่น่าเศร้ามากๆจริงๆก็เสียใจพี่ว่าทุกคนเสียใจ
ในมองเราในในฐานะแบบการจะจัดทัศนศึกษาอย่างเงี้ยเราอยากจะให้ลูกไปไหมคะเนี่ย
คือตอนเราเป็นเด็กเราก็ไปอ่ะแล้วเราก็อยากไปอ่ะก็อยากไปกับเพื่อนอ่ะมันก็เข้าใจทุกอย่างอ่ะตั้งแต่ตอนเด็กไปเข้าค่ายสารพัดอย่างเงี้ยคุณพ่อคุณแม่ก็ไม่เคยอยากให้ไปอ่ะ แต่เราก็ไป แล้วเขาก็ให้และในความรู้สึกของเราเราก็เข้าใจด้วยว่าตอนที่ไม่ได้ไปมันเป็นยังไง เพราะว่ามันจะมีช่วงของวันและวัยที่เรารู้สึกว่าเราอยากอยู่กับเพื่อนอ่าไม่ได้แปลว่าเรารักเพื่อนมากกว่าใครนะฮะแต่ว่าการเป็นที่ยอมรับของกลุ่มของสังคมของเพื่อนเพื่อนไปแล้วเราไม่ได้ไปแล้วกลับมาเราคุยกับเขาไม่รู้เรื่องนึกออกป่ะหรือตอนเด็กๆเรายังจำความรู้สึกได้เลยว่ากลับมาปุ๊บเฮ้ยเขาสนิทกันมากขึ้นแต่เราเรารู้สึกมันเราสนิทกันน้อยลงอะไรเงี้ยเรื่องเล็กๆในวันนั้นมันเป็นเรื่องใหญ่ของชีวิตของคนในวันนั้นน่ะก็ ก็คงต้องถึงเวลาทบทวนกัน
อ่าแต่พี่อยากมองว่า
ไม่ว่าจะทบทวนกิจกรรมหรือทบทวนมาตรฐาน
อ่า
มาตรฐานความปลอดภัยหรือมาตรฐานของ ของ ของพาหนะเหล่านี้ที่มัน มันมีมาตรฐานความปลอดภัยมากน้อยแค่ไหนพี่พี่พี่ไม่พี่ไม่อยากลงลึกนะเพราะมันเรายังไม่รู้สาเหตุที่แท้จริงไม่งั้นเดี๋ยวจะกลายเป็นว่าเราไปชี้เป้าและโทษคนผิดอืม
แต่แต่ในมุมมองของคุณพ่อแล้วกันค่ะในฐานะนักทัศนศึกษาของลูกเล็กอย่างเงี้ยค่ะวัยอนุบาลหรือเตรียมอนุบาลจริงๆเราเราเรา
ครับ ถ้าถ้าถามพี่นะวันนี้
อยาก ค่ะ
ตอนแรกพี่ไม่รู้ด้วยว่ามันมันเป็นเด็กอายุเท่าไหร่บ้างก็คิดว่าเป็นเด็กอนุบาลตอนแรกพี่ว่าถ้าเด็กพี่คิดว่าถ้าเด็กอนุบาลนะไม่ต้องไป ขอโทษนะขอพูดคือ มันอาจจะดูฟันธงไปนิดนึงอ่ะแต่เด็กถ้าเราพูดขึ้นมานะวันนี้เอาอารมณ์แบบเอาอารมณ์เดี๋ยวนี้นะ เด็กเกินไปไม่ต้องไปป่ะ รอให้มันโตแบบโตในระดับที่ขอขอโทษที่ใช้คำว่ามันนะรอให้เขาโตในระดับที่เขาดูแลตัวเองได้พอสมควรแล้ว
ประมาณหนึ่งก่อน
ค่อยไปก็ได้
อ่า
คือไม่ได้แปลว่าไม่ให้มีกิจกรรมนอกสถานที่นะฮะแต่แบบไม่ต้องไปไกลมาก
คือคนเป็นพ่อเป็นแม่ก็ยังไงก็เป็นห่วงลูกอยู่แล้วเนาะพี่อั๋น
แต่จริงๆตอนดูอ่ะผมก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันเป็นรถทัวร์ที่ไม่ดี
อ่า
เข้าใจป่ะมันก็มีตำรวจนำมัน มันเขาก็พยายามแล้วนะ ก็ไม่รู้ว่ามันอาจจะเป็นเหตุสุดวิสัยจริงๆก็ได้อะแต่คือ พูดยากไปหมดเลยอะแต่ก็มัน ไม่ ไม่รู้จะพูดว่าอะไรเลยจริงๆมันมันเป็นเรื่อง เป็นเรื่องที่แย่แหละครับแต่มันก็เป็นเรื่องที่เศร้าแต่ว่า ผมไม่รู้ว่าทุกเรื่องที่เกิดขึ้นเราจำเป็นที่จะต้องยันไปสุดเราต้องหาคนผิดให้ได้หรือเปล่า ก็ ก็ว่าไปตามหลักฐานแล้วกันถ้ามันจำเป็นต้องมีครับแต่ผมมั่นใจว่าไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นทั้งสิ้นนะนะแล้วก็ ก็ ก็ต้องให้กำลังใจ ทุกฝ่ายผมว่าทุกคนรู้สึกแย่หมด
อย่างนี้ถ้าเวลาโรงเรียนลูกจะจัดอย่างเงี้ยพี่อั๋นต้องตามไปด้วยเลยไหม
โอ้โหคงคงไม่ถึงขั้นตามมาล่าสุดน้องทอก็มีไปนะไปล่องเรือเจ้าพระยาแต่ไม่ไม่ใช่เรือพี่อั๋นนะ
ล่องเรือด้วย
ไปทัศนศึกษาในใจเราเราก็แบบ
ไปมา ล่องเรืออีก
ก็คงไปได้มั้งเพราะเราไว้ใจโรงเรียน
อ่า
แต่ว่า อุบัติเหตุมันก็เกิดขึ้นได้โดยไม่คาดฝันครับเพราะมันคือความหมายของเขาว่าอุบัติเหตุอยู่แล้วอะครับ ผมก็ให้ไปนะนะตอนนั้นผมก็ให้ไป แต่ถามว่าตอนนี้กลัวไหมก็ ผมว่าก็ก็กลัวขึ้นอ่ะก็หลอนขึ้นอ่ะก็ยอมรับครับ
ก็อาจอาจจะดูเป็นเคส by case เนาะพี่อาจเราไม่ได้เหมารวมใน part แบบนี้อยู่แล้ว
ใช่ใช่
พี่อาจขออีกหนึ่งเรื่องค่ะเรื่องแม่ตั๊กเนาะ
ครับ ไม่ <laughs>
เรื่องทองสักนิดนึงเพราะว่าก่อนหน้านี้พี่อาจก็ให้ความเห็นที่แบบน่าสนใจอย่างเงี้ยว่าจริงๆแล้วคนที่ดูดูรวย
อ่า
อาจจะดูรวยผิดปกติ จริงๆมันมีข้อสังเกต เราจะได้ไม่ตกเป็นเหยื่ออะไรเงี้ยพี่อาจ
อันนี้ก็ยากอีกแหละอันอันในความเป็นจริงก็ยากนะเพราะว่า
ค่ะ
คือผมก็เห็นหลายๆคนหรือว่าหลายหน่วยงานออกมาให้ความรู้ว่าถ้าเราจะซื้อของอะไรโดยเฉพาะของออนไลน์หรือแม้แต่จะซื้อทองอ่ะอย่าซื้อออนไลน์ดีไหมหรือแม้แต่อย่างหนึ่งถ้าจะซื้อก็คือควรดูว่าเขามีหน้าร้านหรือเปล่า นี่ไม่มีหน้าร้านเหรอมีไง แล้วเขาเขาแบบคือบางครั้งความน่าเชื่อถืออย่างหนึ่งคือการที่เขาเป็นอินฟลูเอนเซอร์
ค่ะ
การที่เขาเป็นคนดังเป็นคนมีชื่อเสียงหรือการที่เป็นคนที่มีติดตามมีผู้มีผู้ติดตามเพราะว่า follower มันมีมูลค่าเข้าใจไหมมันมีราคามันมีต้นทุนเราก็จะคิดว่าคนเหล่านี้ ต้องไม่ทำอะไรที่เขาจะเสียชื่อเสียงเพราะชื่อเสียงมันมันมีคุณค่าแล้วมันมีราคาตอนนี้ที่สุดนะตอนนี้มันก็ มันก็เกิดสิ่งนี้ขึ้น
อืม
นะครับก็ ผมคิดว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเจอของถูกผิดปกติ
อ่า
ทั้งที่เป็นของที่มีราคามาตรฐาน การลงทุนใดๆที่ให้ผลตอบแทนมากกว่าปกติง่ายกว่าปกติเร็วกว่าปกติ
อืม
อะไรที่มันผิดปกติมันมักจะผิดปกติ ครับเราก็แค่ต้องเอ๊ะอะฮะ
อันนี้คือข้อสังเกตง่าย
และ อันนี้คือข้อสังเกตง่ายๆเลยซึ่งผมก็เคยโดนมาแล้วผมก็เคยแบบเฮ้ยจริงเหรอมันได้จริงเหรอลงทุนอย่างเงี้ยกับเพื่อนเล็กๆน้อยๆปึ้งเอาหายครั้งเดียวจบเลยเข็ด
พี่อั๋นจริงๆด้วยความที่พี่อั๋นเป็นคนมีข้อมูลตลอดเวลา
ครับ
ทำไมพี่อั๋นถึงโดนหลายคนยังงงเลยเพราะว่าพี่อั๋นเป็นคนที่แบบว่า
คือ
เออให้ข้อมูลทุกคนตลอดเวลา
คือคนที่มาชวนเราอ่ะ ก็ฉลาดมาก
พี่อั๋นก็ฉลาดอยู่แล้วนะ
เข้าใจปะ ก็ฉลาดมากอ่ะแล้วพอฉลาดมากปุ๊บเราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเขาฉลาดว่ะนี่ไงเห็นไหม
อ่ะ
ก็คือเขา influence
อ่ะ
เขามีเขามีผลต่อการตัดสินใจของเราว่าเฮ้ยคนนี้ฉลาดมากเลยอ่ะ
อ่ะ
เขายังเขาเหมือนเราเหมือนว่า เขาคงตรวจสอบมาแทนเราแล้ว
อ่ะที่จริง
มันก็เลย
อะไรที่มันทำให้พี่อั๋นเคิมเล่าเล่าเล่า
ลองดู โลภ
ๆยอมรับ
โลภณวันนั้นนะฮะวันนั้นก็โลภแล้วลึกๆไม่เชื่อบอกเป็นไปไม่ได้พอพูดพูดอยู่เป็นไปไม่ได้อะ
ว่าเขาจะมาหลอกเรา
ถ้ามันทำได้ขนาดนี้ไม่มีใครทำธุรกิจผมก็ไม่ต้องทำธุรกิจผมก็ทำมันนี้ให้หมดดิ
อ่าอ่าอ่า
สมมุติว่าแบบลงล้านได้ล้านลงร้อยล้านก็ต้องได้ร้อยล้านสิ
อ่าอ่า
แต่ในความเป็นจริงเราก็รู้ว่ามันเป็นไปได้ถ้าเรารู้ว่ามันเป็นไปได้เราก็ทุ่มหมดตัวแล้วจริงไหมแต่มันก็อาจจะมีคนทุ่มหมดตัวก็ได้
อ่า แล้วอย่างตอนนั้นคือรู้ว่ามันเป็นไปได้เลยทำหรือว่า
เรารู้สึกว่ามันเป็นไปไม่ได้แต่ว่าลงแล้วมันดันได้ แล้วก็เอ้าได้เหมือนผมผมโดนมาแล้วไงผมก็เพิ่ม
อ่ะ อ่า
เข้าอีหลอบเดิมเลยตอนแรกได้ตอนหลังไม่ได้
อ๋อก็คือ ก็คือตามหลักก็คือครั้งแรกได้ครั้งที่สองเลทนิดนึง
ใช่ใช่แต่เรา แล้วเราก็เงียบไว้ไม่พูดอะไรมากเพราะว่าอาย
ให้คนอื่นพูด
นี่พูดตรงๆเลยพูดตรงๆแต่มันเกิดขึ้นนานมากแล้วนะฮะ
อ่ะตอนนั้นพี่อ่านรู้สึกไงด้วยความที่เราเป็นคนให้ข้อมูลความเป็นจริงกับสาธารณชนตลอดเวลาแต่พอณวันนั้นมันเกิดจากกับตัวเราเองแล้วมันแบบ
คือ อย่างแรกเลยผมไม่ด่าใครว่าโง่เลย
อืม
จริงๆฮะผมไม่ด่าใครว่าโง่เลยไม่มีประโยชน์เลยที่จะซ้ำเติมใครเมื่อเมื่อสถานการณ์แบบนี้เกิดขึ้นเพราะมันอาจจะเป็นคุณเหมือนกันเพราะในที่สุดเราคือมนุษย์ที่มี ที่ขับเคลื่อนด้วยแรงขับเคลื่อนพื้นฐานบางอย่างที่ไม่ว่าคุณจะกดทับมันไว้แค่ไหนก็ตามสุดท้ายเหมือนกันหมด คืออยากได้อยากมีอยากเป็น
อืม
เข้าใจป่ะเราก็เคลื่อนที่ไปตามสามเหลี่ยมจิตวิทยาของเราอันนั้นน่ะ
อืม ซึ่งมันเป็นมนุษย์ทุกคน
เออมาอะไรนะมาร์ชโลอะไรสักอย่างหนึ่งอะนะครับแล้วเราก็จะรู้สึกว่าแบบ ไม่เชื่อว่ะแต่อยากให้มันเป็นจริงจังเลยเข้าใจป่ะอยากให้มันเป็นจริงจังเลยเอาแล้วทำไมเขาต้องมาชวนเราเขาไม่ชวนคนอื่นเราอาจจะเป็น
ผู้โชคดี
ผู้ถูกเลือกที่เป็นผู้โชคดี
อ่า
เข้าใจว่าเรา
ก็แสดงว่าทฤษฎีครึ่งหนึ่งโชคครึ่งหนึ่ง
เรา พร้อมจะเข้าข้างตัวเองแล้วเราอยากให้มันเป็นจริง
อ่า
อ่ะเมื่อเรารู้เช่นนี้หลังจากนั้น อ่ะแต่อย่างน้อยที่สุดผมยอมรับว่าผมเคยเคยเคยตกหลุมพรางแล้วครั้งเดียวเท่านั้นแล้วเรา เราไม่อีกแล้วหลังจากนั้นเราเอ๊ะได้แบบ อย่างรุนแรง
อ่ะหลังจากนั้นเราเขาเรียกว่ากระบวนการหาความจริงไหมครับว่าทำไมมันถึงเกิดกระบวนการนี้ขึ้นมา
เพราะคนโลภเสมอ
เออ
คนคนยังคงโลภเสมอ แล้วก็มีคนโลภใหม่ๆเข้าสู่วงการ
เออ
เรื่อยๆคนที่ยังไม่คนที่ยังไม่เคยโดนหลอก ก็จะพร้อมเชื่อแล้วเวลาเขามาหลอกอ่ะต่อให้เขาเบสอยู่บนพื้นฐานของความโลภเหมือนเดิมแต่เขาจะมีวิธีพูดที่อุดรอยรั่ว
จิตวิทยา
คุณคิดว่าเราหลอกใช่ไหมล่ะ แต่ อันนู้นที่เคยถูกหลอกเพราะเขาแต่ของเราไม่เพราะแล้วมันเขาจะหาเหตุผลที่ ตรงกับสิ่งที่เราแบบตั้งกำแพงไว้อยู่แล้วแล้วเขาก็จะค่อยๆทลายกำแพงแล้วที่ร้านว่าจริงด้วยจริงด้วยเพราะใจเราอะอยากให้มันเป็นจริง
อ่ะแล้วแล้วตอนนั้นพี่อ่านได้เหตุผลยังว่าสาเหตุอย่างว่าทำไมเราถึงโดน
โลภ รอบที่ร้านก็นะตอนนั้นก็คืออยาก อยากทำน้อยได้มาก
ซึ่งมันก็ไม่ผิดเพราะมันเป็นวิถีมนุษย์ที่รู้สึกว่า
มันไม่ผิดมันไม่ผิด
อยากได้แบบว่าเงินลงทุนก็ต้องได้เพิ่มนั่นแต่พอนะวันนี้มีวิธีแนะนำไหมถ้าจะต้องลงทุนแต่ละอย่างเราต้องมีวิธีศึกษายังไง
อืมมันไม่ผิด ใช่ ลงทุนทุกอย่างที่ถูกต้องตามกฎหมายลงทุนทุกอย่างที่ไม่เป็นความลับ อืมเขาไม่มีเหตุผลที่เขาจะต้องให้ให้สิทธิ์นี้กับคุณเท่านั้นโดยไม่ให้สิทธิ์นี้กับคนอื่น
เออ
อ่าหรือเขาไม่มีเหตุผลเลยที่เขาจะต้องจำกัดสิทธิ์
อืม
เข้าใจป่ะให้ร้อยสิทธิ์เท่านั้นทำไมอ่ะ ก็ถ้ามันดีก็ทำไมไม่ทำเยอะๆอ่ะ
อ่า
พี่ว่ามันคือนิดนึงเราก็จะพอมันถ้าถ้าเราเอะเราก็เอะได้แล้วอ่ะหรืออ่ะถ้าทองเงี้ยก็มันขายได้ราคาเท่านี้ ทุกมุมถนนน่ะ ทำไมเขาต้องขายคุณราคาถูก เขาจะมาโปรดสัตว์หรือเขาจะมารักเราไม่มีสิ่งนี้ไม่มีในโลก
ในในในมุมของนักแสดงด้วยพี่อ่ะดาราที่แอบไปแบบบางทีเชื่อแบบนี้เชื่อ influ แล้วไปเป็นไปเป็น influ ให้เขาด้วยสุดท้ายเดือดร้อนเนี่ย
คือพี่จะบอกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ยากมากเลยฮะกับการที่อินฟลูเอนเซอร์นักแสดงหรือ เน็ตไอดอลหรืออะไรก็แล้วแต่ครับเวลาจะเลือกรับงานนะครับ คือ คือผมมันก็จะพูดเป็นประโยคกว้างๆหล่อๆไปว่าเราต้องตรวจสอบเราต้องเลือกให้ดี ตรวจสอบยังไงอ่ะ เลือกแค่ไหนถึงเลือกว่าดีอ่ะพี่มาทำงานวันนี้ พี่ก็ไม่ได้ไปตรวจสอบนะว่าตกลงแล้วบริษัทที่จัดจ้างพี่อ่ะ นี่คุณผมพูดขอบคุณผู้สนับสนุนกีฬา organizer หนึ่ง organizer จัดโดยบริษัทนี้ภายใต้การดูแลภายใต้การสนับสนุนโอ้โหผมต้องเช็คกี่หน่วยงานแล้วผมตกลงว่า เราจะเช็คยังไงถึงจะจริงหรือต่อให้เราเช็คว่า อันนี้เป็นร้านขายทองที่มีหัวนอนปลายเท้าไหมมีนี่หว่า แล้วเขาหยิบทองมาห้าสิบเส้น แล้วสมมตินะมีทองปลอมหรือทองที่ไม่ถึงมาตรฐานอยู่ห้าเส้นปนเราจะรู้ได้ไงแล้วถ้าสมมติวันหนึ่งมันถูกลื้อขึ้นมาแล้วโดนมันก็กลายเป็นเราโดนด้วยเหรอคือคือไม่ได้มาพูดเพื่อที่จะเอาตัวรอดนะครับเพราะผมไม่ได้โดนแต่ผมแค่จะบอกว่าบางครั้ง มาตรฐานของการเช็คมันต้องไปไกลขนาดไหนตอนที่ผมเห็นนะ ก็ไม่ได้เข้าข้างคนในวงการแต่ผมก็นึกในใจเหมือนกันว่า
ถ้าเป็นเรา
ถ้าบังเอิญเป็นเราแล้วเราไปไลฟ์อย่างสมมติว่าไลฟ์แล้วอันนี้เป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารอะไรหรือเครื่องสำอางลองเช็คอย.ไงแล้วจะเอาอะไรมากกว่าเช็คอย.
ซึ่งเขาก็มีอย.อยู่แล้ว
เออ
หรือว่าต้องมีใบ cert เหมือนตอนซื้อนาฬิกา ถึงขั้นนั้นเลยเหรอ
ใบต่อให้ได้ใบ cert คุณรู้ได้ไงว่าใบ cert นั้นเป็นใบ cert จริง
แต่ให้รู้ว่าของนั้นจริงหรือปลอมอีก
ถูกเพราะว่าขายทองก็ใช่ว่าจะไม่มีใบ cert จริงนะแต่เป็นใบ
ใช่
cert ที่ได้รับการยอมรับในระดับสากลหรือเปล่ามันคือคนละเรื่องหมดเลยมันก็อาจจะเป็นแค่กระดาษแผ่นหนึ่งแล้วมีตายางปั๊มมาแล้วก็มีลายเซ็นแล้วก็เขียนวันที่น้ำหนักทองมีรูปแปะให้ด้วย แล้วยังไงอ่ะ ถึงที่สุดมันก็กระดาษหนึ่งใบ ยากครับอ่ะก็เป็นอันว่าอะไรที่ ถูกผิดปกติมักจะผิดปกติอะไรที่ดี กว่าปกติก็มักจะ
ผิดปกติ
ผิดปกติ ครับ
โอเค
โอเคขอบคุณค่ะพี่
ขอบคุณครับ
ก็คือทุกวันนี้ใช้ชีวิตระแวง